โควิดวันนี้ ไทยพบติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ราย เสียชีวิตอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ราย ผู้ติดเชื้อในเรือนจำ ห้าร้อยหนึ่ง ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ ราย หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสาม ราย